สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ลองของซะหน่อย
ลองของซะหน่อย
ไตตั้นวันนี้มาทำอะไรครับ
มา ทางที่ล้างผักกระมังค่ะ
เป็นกะละมังล้างผัก
ผัก
อ๋อ มีของมาส่งใหม่อีกแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วมีแขกรับเชิญด้วยเลยดูด้วยนะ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 
ไหนดูซิไหนป๊าขอดูหน่อย มันมีเป็นอะไรบ้าง
แล้วมีแขกรับเชิญเลยดูสาวของตัวเลยนะอยาก
อ๋อเป็นกะละมัง เป็นกะละมังพลาสติกซิลิโคน
มันก็เด้งได้นะอยาก
นี่นี่ไง มีหลายสีนี่นะ สีแดง สีส้ม สีฟ้า สีเขียว
สีแดง
อ้าวเดี๋ยวเราลองมาแกะข้างในดูเลย โอเคครับอ้าวแกะออกมาเรียบร้อย
โอเคครับ ร้อย
ไหนข้างในเป็นยังไงบ้าง ออกจากถุงเจ๊ เอามาให้ป๋ามาให้ป๋า
เก็บแล้ว
อ้าว แกะดูซิครับ มีเป็นยังไงบ้าง มีกี่อัน
สอง
มีสองอัน ไหนหยิบโชว์ขึ้นมาดูหน่อย อ๋อ มีสองขนาด ไหนมีอันเล็กกับอันใหญ่เหรอ
อันนี้อันเล็กอันนี้อันใหญ่
อันนี้อันเล็ก อ่ะ เอาไหนดูอันเล็กหน่อย อ๋อ อันเล็ก ไหนดูซิ อ๋อ อันนี้เป็นอันเล็ก เดี๋ยวป้าขอวัดขนาดหน่อยซิ อันเล็กอันเท่าไหร่ ยี่สิบสี่เซน อ่า นี่คืออันเล็ก อ่าไหนขอดูอันใหญ่หน่อยครับ อันใหญ่ สามสิบเซน นี่คืออันใหญ่ อ่าไหน แล้วมันทำอะไรได้บ้าง กะละมังล้างผัก ไหนดูสิ อ๋อ ทำแบบนี้เหรอ โอ้โห มันยืดกลายเป็นกะละมังแบบนี้เลย อ้าว แล้วไหนอันใหญ่อ่ะ อ้าว เอาเล็กลงวางก่อน อ่า ไหนอันใหญ่ อ๋อ อันใหญ่มันเป็นยืดอย่างนี้เหรอ อ๋อ อ้าว ไหนดูซิ โอ้โห กลายเป็นกะละมังไปแล้ว มีรูนี่ รูล้างผัก เอาน้ำออกได้ อ๋อ ไหนดูอันเล็กหน่อย
อุ้ยผมออกได้
อ่ะ ดูอันเล็กหน่อยครับ
ครับผมออกได้ครับ
อ๋อ นี่เป็นกะละมัง ไหนขอวัดความสูงหน่อยสิ
โอ้ยว้าวความจบเลย
วัดความสูง เอ่อ ถ้ายืดแล้ว ยืดแล้วนี่ ยืดแล้วได้เก้าเซนสูง อ่ะไหนอันใหญ่
อันใหญ่ต้อง
อันใหญ่สิบเซนได้นี่นี่อันใหญ่สูงสิบเซนอ๋อเอาเล่าไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เอาเอา
เอาไปใส่ของเล่นได้ไหม
ได้ครับล้างผักก็ได้ครับข้อเป็นกะลาได้ครับ
เอาใส่กลางผักก็ได้อ๋อข้อเป็นกะลาอย่างนี้เลยเหรอ
ครู
โอ้โหเอาไหนเอาไหนยุบลงสิยุบลงยังไง
วันทูจี
กด อ้าวหนึ่งสองสาม โอ้โห เรียบร้อยเลย อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นกะละมังล้างผักยืดหดได้เป็นซิลิโคนเป็นพลาสติกนะ
เขาเป็นแบบนี้
อ่าพลาสติกนี่แข็งแรงเลยงอได้ ซิลิโคนก็เป็นซิลิโคนนิ่มๆทนความร้อนด้วย
อุ้ยเจ็บ
สำหรับล้างผักล้างผลไม้ นี่ เอาไปลวกเส้น สปาเกตตี้มักกะโรนีก็น่าจะได้นะมันมัน ได้อยู่นะได้อยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลองของซะหน่อยกับน้องไตตั้น ไตตั้นลาเพื่อนๆหน่อยครับ
บาย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลองของซะหน่อยมาดูกันว่าจะมีอะไรมาลองกัน
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบา
นี่ บ๊ายบาย
ย